คำแพง ดุ้งดิ้ง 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 ดิ้งดิ้ง ดุ้งดิ้ง มาเร็ว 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 คำแพงมาเร็ว จ๊ะเอ๋ เบบี้ คำแพง ฮะ ฮะ คำแพง แพงเป็นอะไร ฮะ หาที่นอนเหรอ แพงหาที่นอนเหรอคะ แพงจ่วยๆ จังเลย เหมือนหน้ากระปอมน้อยเลย
อะไรนะ ช่างเรียกกระแต
แพงแพง ให้พี่ปุ๊กกี้ดูสร้อยสิ สร้อยแพงอยู่ไหน ไหนดูคอ ดูคอแพงก่อน อ่ะ เดินมาหาแม่มา เร็วๆ เร็วๆ มานี่เดียว สร้อยอยู่ไหนอะ ให้พี่ปูดู <laughs> นี่สร้อย แพงใส่สร้อยสวยนะ บอกพี่ปุ๊กกี้นะ บอกพี่ปุ๊กกี้ชมสวยเนาะ สวยๆ ลืมพี่ปุ๊กกี้ยืมใส่ นั่ง นั่ง นั่งลงค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แพงแพง สวัสดีค่ะ นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งนิ่งๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองมือค่ะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ มา สวัสดีค่ะ ยกมือขึ้น เออ
ตัวอะไรเนี่ย ฮะ น่ารักจังเลย ฮะ พี่ชี่น่ารักจังเลย พี่ชี่เหรอลูก
เอาแค่ตูด เอาปิดก่อน
ตัวอะไรเนี่ยฮะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรลูก หนูชื่อทาเคชิ ทาเคชิน้อย สวัสดีก่อนลูก สวัสดีก่อน สวัสดีแม่อันก่อน สวัสดีค่ะแม่อัน เคชิมาอีกแล้วนะ เชย จีครับ จีครับ จิกะ มาแม่ มาแม่ โอ้ ใครน่ารักจังเลย
คำแพง คำแพงออกมาเร็ว ดุกดิก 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 คำแพง คำแพง พี่ชี้ออกมา พี่ชี้ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ ดุกดิก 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 คำแพง พี่ชี้ครับ แพง ชี้ครับ นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆ พี่ชี้นั่งลงครับ นั่งลงครับ ถ้าเป็นพี่ชี้ต้องนั่งลง